คำยืนยันที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าฉันไม่เคยอยู่คนเดียว ความรู้สึกที่ว่าเราคือคนเดียวในโลกสามารถทำให้เราเศร้าและเหงาได้ แต่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ เราไม่เคยอยู่คนเดียวเลยจริงๆ แม้ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆเรา ความจริงคือ เรามีความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในจักรวาล เรามีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเอง ที่ทำให้เรามีความแข็งแกร่ง แม้ในเวลาที่เราต้องเผชิญกับอุปสรรคเพียงคนเดียว พลังแห่งความรักและความเมตตาของโลกนี้จะคอยอยู่เคียงข้างเรา เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้อง ดูแลเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นด้วยตา แต่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความอุ่นใจที่มาจากภายใน การรู้ว่า ฉันไม่เคยอยู่คนเดียว ช่วยให้เรามีกำลังใจในทุกๆก้าวของชีวิต ความรู้สึกนี้เหมือนกับการที่เราได้รับการยืนยันจากจักรวาลเองว่า เราจะไม่ถูกทิ้งให้อยู่ในที่มืดมิดและโดดเดี่ยว แต่มีพลังแห่งความรักคอยสนับสนุนเราในทุกๆวินาทีของชีวิตนี้ คำยืนยันที่สอง หัวใจฉันเชื่อมต่อกับความรักของครอบครัวและพลังศักดิ์สิทธิ์ จากพลังเหนือธรรมชาติหรือการได้รับคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆการตัดสินใจของชีวิต ทุกๆก้าวที่เราเดินไปในชีวิตนี้ เราจะรู้สึกได้ถึงการเชื่อมโยงที่ไม่สิ้นสุดกับความรักจากครอบครัวและพลังศักดิ์สิทธิ์ที่คอยประคองเราอยู่ คำยืนยันที่สาม ฉันสามารถส่งและรับพลังบวกได้เสมอ ทุกคนในโลกนี้สามารถเป็นแหล่งพลังบวกให้กับคนอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิ้ม การพูดคำพูดที่ดี หรือการทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เมื่อเราสามารถส่งพลังบวกออกไปในโลกนี้ เราจะเห็นว่าพลังที่ดีนั้นสามารถย้อนกลับมาหาเราได้เสมอ พลังบวกไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตัวเราเอง แต่ยังไหลไปถึงคนรอบข้างของเราด้วย ความรักและความเมตตาที่เราให้ไปจะช่วยสร้างความสุขและความสบายใจให้กับคนอื่นๆ และในขณะเดียวกัน เราก็สามารถรับพลังบวกจากผู้อื่นที่มีให้เราได้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดดีๆ การสนับสนุน หรือแม้กระทั่งความเข้าใจจากคนที่เราใกล้ชิด การเปิดใจให้กับพลังบวกทำให้เราเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และยิ่งเราส่งพลังบวกออกไปมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะได้รับพลังที่ดีตอบกลับมาอย่างไม่รู้จบ สิ่งเหล่านี้คือการเชื่อมโยงกับพลังแห่งความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น การที่เราเปิดรับและส่งพลังบวกไปในทุกที่ทุกขณะนั้น ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง คำยืนยันที่สี่ ฉันไว้วางใจในพลังแห่งความรักและเมตตาที่โอบล้อมฉันอยู่ การไว้วางใจในพลังแห่งความรักและความเมตตา คือการเปิดใจให้กับสิ่งดีๆที่มาจากจักรวาลและทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แม้ในเวลาที่ยากลำบากหรือท้าทายที่สุด สิ่งที่เราต้องมีคือความไว้วางใจว่า เราจะได้รับการดูแลและคุ้มครองจากพลังแห่งความรัก ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรในชีวิต เรามีความรักจากครอบครัวและจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลเรา เราไม่ต้องกลัวหรือวิตกกังวล เพราะเรารู้ว่าพลังแห่งความรักและเมตตานั้น สามารถทำให้เราผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสบายใจ ทุกช่วงเวลาในชีวิตคือโอกาสที่จะรับรู้และสัมผัสพลังแห่งความรักที่มีอยู่รอบตัวเรา และเมื่อเราได้วางใจในพลังงานนั้น เราจะรู้สึกถึงความปลอดภัยและความมั่นคงจากภายใน ที่ทำให้เราไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว และทุกการเดินทางของเราจะเต็มไปด้วยความสงบ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำยืนยันที่ห้า ทุกลมหายใจของฉัน เต็มไปด้วยความรักและการปกป้อง ทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าและออกนั้น เต็มไปด้วยพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ความรักและการปกป้องนั้น ไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่ยังอยู่ในตัวเราเองด้วย เมื่อเราหายใจ เรากำลังเติมพลังแห่งความรักให้กับร่างกายและจิตใจของเรา เรากำลังให้ความรักแก่ตัวเองในทุกๆวินาทีที่หายใจเข้าและออก ทุกลมหายใจคือลมหายใจของการอยู่รอดและการเยียวยา เมื่อเรารู้ว่าทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรักและการปกป้อง เราจะรู้สึกถึงการหล่อเลี้ยงจากจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะรู้สึกถึงการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความรักที่โอบล้อมเราเสมอ ทุกลมหายใจคือการเชื่อมโยงกับพลังชีวิตที่เป็นความรัก ที่ไม่เพียงแค่ช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกถึงความรักที่เต็มเปี่ยมในใจของเรา การหายใจเป็นการเตือนให้เรารู้สึกถึงพลังแห่งความรักและการปกป้องที่อยู่กับเราในทุกการหายใจ คำยืนยันที่หก เมื่อใจเราสว่าง แม้ในความเงียบ ก็ยังรู้สึกถึงรักที่อยู่รอบตัวเสมอ ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียง แต่เป็นช่วงเวลาที่ใจเราได้พัก และได้เชื่อมต่อกับภายในตัวเอง ในความเงียบนี้ เราจะสามารถรู้สึกถึงความรักที่มีอยู่รอบตัวเราเสมอ เพราะความรักนั้นไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยเสียงหรือการกระทำ แต่เป็นพลังที่รู้สึกได้จากการเงียบสงบในใจของเราเอง เมื่อใจของเราเต็มไปด้วยแสงสว่าง เราจะเห็นและรู้สึกถึงความรักจากสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ความรักจากธรรมชาติ หรือความรักจากคนที่เราใกล้ชิด ทุกๆความเงียบ คือโอกาสในการเชื่อมโยงกับความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่รอบตัวเรา เมื่อเราเปิดใจให้กับความเงียบและความสงบ เราจะสัมผัสถึงพลังที่ยิ่งใหญ่และรักที่เต็มเปี่ยมในทุกที่ที่เราอยู่ แม้จะอยู่คนเดียว แต่เราไม่เคยว่างเปล่า เพราะเราคือส่วนหนึ่งของพลังแห่งจักรวาลเสมอ ให้บทนี้เป็นเหมือนแสงเทียนดวงน้อยๆที่จุดในใจคุณ เพื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณไม่เคยอยู่คนเดียวเลยแม้สักวินาทีเดียว เพราะความรักอยู่ทุกที่ พลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจ และสายใยเชื่อมโยงยังแน่นเหนียวเสมอ แบบฝึกหัวใจบทที่หก เราไม่เคยอยู่คนเดียว คำถาม ใครหรือความคิดใดที่ทำให้ใจฉันอบอุ่นเสมอ ให้เวลากับตัวเอง สักสามนาทีนะคะ จากนั้นให้หลับตาและพูดในใจว่า ขอบคุณที่เธออยู่ในใจฉันเสมอ พร้อมยิ้มเล็กๆจากใจให้กับตัวเองด้วย บทสรุปบทที่หก เชื่อมโยงกับคนที่รักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเรารู้ว่า ไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆ ใจเราจะเบาขึ้นทันที ความเงียบอาจอยู่รอบตัว แต่ความรักและพลังศักดิ์สิทธิ์ยังโอบเราไว้อย่างไม่มีวันจางหาย